สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน สัปดาห์นี้กลับมาพบกับคุณแม่อีกแล้วนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไร ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากรู้เดี๋ยวคุณแม่จะบอกให้นะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วย ครอบครัวสุขสันต์ เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันนี้คุณแม่จะมีนิทานอะไรมาเล่าให้ฟังคะ ถ้าอยากรู้แล้วเราไปฟังกันเลยค่ะว่านิทานเรื่องอะไร นิทานเรื่องกุ๋งกิ่งรักพ่อแม่ กุ๋งกิ่งตัวกลมยิ้มเก่ง สนุกครื้นเครงสดใสเริงร่า ตื่นนอนตอนเช้าสดใส กุ๋งกิ่งรีบไปอาบน้ำล้างหน้า
Get up ตื่นนอน
แต่งตัวกินข้าวเองได้ ทำเองง่ายง่ายเสร็จทันเวลา
Get dressed แต่งตัว
หอมแก้มพ่อแม่ทุกวัน รักกันหอมกันสุขสันต์หรรษา
Kiss หอม
กอดพ่อกอดแม่ทุกวัน รักกันกอดกันอบอุ่นนักหนา
Hug กอด
กุ๋งกิ่งว่านอนสอนง่าย พ่อแม่ชื่นใจ ไม่ดุไม่ว่า
Obedience ว่านอนสอนง่าย
กุ๋งกิ่งไม่ดื้องอแงพูดกับพ่อแม่ลงท้ายคะขา
Naughty ดื้อ
พอพอพ่อถึงบ้านกุ๋งกิ่งคอยท่า เตรียมน้ำให้ดื่มชื่นใจ
Serve a drink เตรียมน้ำ
นวดแขนนวดไหล่เหนื่อยไหมพ่อจ๋า วันหยุดช่วยงานแม่ทำ เช็ดโต๊ะกวาดบ้านเก็บจานพับผ้า ช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้ ใส่ปุ๋ยริบใบพรวนดินถอนหญ้า ชวนกันเข้าครัวทำอาหาร ผัดผักเปรี้ยวหวานต้มยำผัดคะน้า กุ๋งกิ่งป้อนแม่หนึ่งคำ ป้อนพ่อสองคำ อ้ำอร่อยจริงหนา
Munch ป้อน
ก่อนนอนกุ๋งกิ่งยิ้มแต้ จุ๊บแก้มพ่อแม่แล้วนอนห่มผ้า อ้อมกอดแม่แสนอบอุ่น แขนพ่อหนุนสบายนักหนา ครอบครัวกลมเกลียวรักใคร่ กุ๋งกิ่งสุขใจลันลาลันลา เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานที่คุณแม่เล่าให้ฟังสนุกไหมคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่านิทานเรื่องนี้ชื่อว่าอะไร โอ้โห มีคนตอบกันเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะ ชื่อเรื่องกุ๋งกิ่งรักพ่อแม่นั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า พ่อแม่ของเราควรมีหน้าที่ทำอะไรคะทำอะไรนะคะ คุณพ่อทำงานเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว ส่วนคุณแม่ก็ทำงานช่วยคุณพ่อนะคะ ในการเลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็เลี้ยงดูเด็กๆนั่นเองค่ะ ส่วนเด็กๆต้องทำหน้าที่เป็นอะไรนะคะ โอ้โห ตอบกันเข้ามาเยอะแยะเลยค่ะ ต้องเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ตั้งใจเรียนหนังสือนะคะสำหรับวันนี้คุณแม่ก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย